เอาให้ตายเอาให้ตายอุ้ยเอาให้ตายทีเดียว สวย
โอ้
สวนปะสวนปะสวนได้นะ
ไม่มีมานาว่ะ เอออุ้ยเป็นไงล่ะตริ้วอ่ะความตริ้วอ่ะ
เฮ้ยตันมันตันมันตันไว้ตันไว้ อีกทีนึงทีนึงเออ
สองหนึ่งว้ายโดนทุบแน่โดนทุบแน่
4 วิมีตัน
<laughs> กูไม่ให้ทุบ
โอ้ เอนจิเนียร์ต้องคาถาฟ้าเนาะ
อืม
คาถาฟ้าเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันโง่มันเดินไปโง่ๆเลยอะ อ้าวเรียบร้อย
หากูไม่เจอด้วยกูอยู่ในต้นไม้
โอ้โหเฮียตันโคตรดีสัตว์ ตามไม่ได้วะเอาได้ปะ ไม่ให้บิงใช่ไหมตัดบิง
ไม่บิง